มาครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวบ่อน้ำแร่ร้อนกันเข้ามาเราก็จะเจอด่านเก็บค่าธรรมเนียมอย่างนี้เลย
เข้า
โดยค่าเข้าเราจ่ายไปจะมีค่าใช้จ่ายคือค่าอุทยาน
ค่า
ยี่สิบ บาท และค่ายานพาหนะอีก ยี่สิบ บาท แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาสองใบอย่างนี้เลย เข้ามาอันดับแรกเลยคือเราจะเจอร้านค้าสวัสดิการ ภายในร้านจะมีเป็นอาหารเช้าขาย และมีเป็นอาหารจานเดียวขายด้วย แต่อาหารจานเดียวจะเริ่มขายตั้งแต่ สิบโมงไปนะทุกคน มาครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในส่วนของบ่อน้ำแร่กัน เข้ามาเราก็จะเจอกับป้ายแสดงสถานการณ์น้ำอย่างนี้เลยนะ ที่นี่จะอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะทุกคน ภายในจะมีบ่อน้ำแร่ร้อนที่มีหลังคาคลุมอย่างนี้ และแบบที่ไม่มีหลังคากลางแจ้งแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นบ่อน้ำแร่เย็นให้อาบแบบนี้ด้วย แล้วก็ที่นี่คือจะมีปลาเยอะมาก แต่เราห้ามให้อาหารน้องๆนะ มาครับก่อนลงเล่นน้ำเราต้องมาอาบน้ำล้างตัวกันก่อน
พออาบน้ำล้างตัวเสร็จแล้วก็ไปกันเลย คือน้ำในบ่อนี้เด็กๆต้องระวังนะเพราะมันลึกมากที่ผมมาน้ำมันอาจจะไม่ใสเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีเศษใบไม้หล่นลงมา
วัน เพราะ
และต่อด้วยการมานอนแช่น้ำตรงนี้ชิวๆ พอเล่นไปสักพักฝนก็เริ่มตกลงมาเลยนะทุกคน และนี่แหละคือเวลาที่ผมรอคอย เราจะได้มาแช่น้ำร้อนกลางฝน จะบอกว่าการแช่น้ำร้อนกลางสายฝน เป็นอะไรที่โคตรจะฟินเลย เมื่อเจอกับอากาศเย็นด้านบน น้ำที่ร้อนอยู่กลายเป็นน้ำอุ่นไปเลย พอขึ้นมาจากการแช่ตัวแล้ว จะมีน้ำร้อนจากบ่อตรงนี้ให้ทุกคนได้ลองตักอาบกันนะ จะบอกว่าอุณหภูมิต่างกันแค่หนึ่งองศาแต่ร้อนมาก พอแช่ตัวอะไรเสร็จเราก็มาอาบน้ำล้างตัวอีกรอบ แล้วก็วิ่งไปหาอะไรกินกันก่อนกลับบ้าน ที่ร้านสวัสดิการของเขาอาหารคือไม่ได้แพงเลยทุกคน เราสั่งข้าวกันคนละจานจานละแค่ห้าสิบบาทเอง แล้วผัดกะเพราของเขารสชาติคืออร่อยมาก พอทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ขับรถออกจากอุทยานกัน